มาดูแนวข้อสอบกันนะครับ ในความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเศษส่วนตรงนี้ฝึกบ่อยๆ เพราะเป็นพื้นฐานในการคำนวณเลย ซึ่งพื้นฐานพวกนี้จำเป็นต้องได้นะ เพราะว่าไม่งั้นเวลาไปเรียนในระดับที่มันสูงๆขึ้นไปเนี่ย เรียนในระดับมหาลัยเนี่ย ครูไม่อยากให้นักเรียนเนี่ยไปนั่งมึนงงในห้องเรียนนะ โอเคมาดูข้อที่ 1 กัน เขาบอกว่าจงหาว่า A นะครับ เศษ B A เศษ B ส่วนด้วย C อันนี้เป็นอะไร บอกนิดนึง อันนี้เป็นจำนวนคละใช่ไหมมันคือจำนวนคละนะครับ ทำให้เป็นเศษส่วนเกินได้อย่างไร ซึ่งเราเรียนรู้กันมาแล้ว ครูเขียนโจทย์ให้ดูนะ A เศษ B ส่วนด้วย C วิธีการทำเนี่ยนะครับ วิธีการทำเนี่ย ให้เอาตัวส่วนนะ ตัว C ตัวนี้นะ เนี่ย ให้เอาตัว C ตัวนี้นะ ขึ้นไปทำอะไรกับ A ขึ้นไปคูณกับ A เท่ากับเขียนเลยว่า A คูณกับ C แบบนี้ จากนั้นเอาไปบวกด้วยอะไร เอาไปบวกด้วยตัวที่เหลือก็คือตัว B แล้วมันก็ยังคงเป็นเศษส่วนอยู่ใช่ไหม ตัวส่วนต้องเป็นอะไร ตัวส่วนต้องเป็น 4 แล้วเราก็ไปเช็ค choice ว่ามันเหมือนกับ choice ข้อไหน มันเหมือนกับ choice ข้อไหน ลองดูหน่อย เหมือน choice ข้อไหน เหมือน choice ข้อที่ 2 เห็นไหม ยากปะ ไม่ยาก นี่คือ concept พื้นฐาน concept พื้นฐานของการเปลี่ยนนะเศษส่วนคละให้กลายเป็นเศษส่วนเกินนะครับ มาดูข้อที่ 2 กัน ข้อที่ 2 ข้อใดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ หลักการในการทำเศษส่วนอย่างต่ำทำยังไง ที่ครูสอนไป ก็คือตัดไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ตัวเลขเนี่ยตัดไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยนะตัดไปเรื่อยนะมาดูข้อที่ 1 ดูซิว่ามันสามารถที่จะตัดได้อีกหรือเปล่า ถ้าตัดไม่ได้แล้วหมายความว่าอะไร มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว ตัวแรกนะ2ส่วน3ดูซิว่ามีตัวเลขอะไรที่ตัดได้ไหม ไม่มี มีเลขเดียวก็คือเลข1ใช่ไหมไม่มีนะ ข้อที่ 2 ก็คือ2ส่วนด้วย5อันนี้ก็ไม่มี ตัวถัดมา3ส่วนด้วย9อันนี้น่าจะตัดได้ลองตัดดูนะ3 1 3 3 3 9นะครับ3 3 9แต่เขาบอกว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแสดงว่าข้อที่ 1 เป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหมไม่ใช่ ไม่ใช่ เพราะว่ามันยังสามารถทอนเจ้าตัวเนี้ย3ส่วน9ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้อีก มาดูข้อที่ 2 กัน ข้อที่ 2 3ส่วน8นะครับ3ก็เป็นจำนวนเฉพาะ แต่8เนี่ยไม่ใช่ แต่ไอ้3เนี่ยก็ไปหาร8ไม่ลงตัวนะครับ แสดงว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำและ ตัวถัดมาก็คือ6ส่วน9อันนี้น่าจะตัดได้ใช่ไหม เอา3แล้วกันนะตัด3 2 6 3 3 9มันก็คือ2ส่วน3 2ส่วน3อันนี้ไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำแล้ว อีกตัวหนึ่งคือ 11 ส่วน 12 อันนี้ตัดไม่ได้แล้วใช่ไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามันมีตัวหนึ่งใช่ไหมที่มันไม่ได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำข้อนี้ก็ผิดไป ข้อที่ 3 ก็คือ4ส่วน5 7ส่วน9แล้วก็9ส่วนด้วย10 4ส่วน5นี่เศษส่วนอย่างต่ำยังใช่เพราะว่าไม่มีตัวเลขอะไรตัดมันได้อีกแล้วแล้วก็7ส่วน9นี่ก็ใช่เหมือนกันอีกตัวหนึ่งก็คือ9ส่วนด้วย10ใช่ไหมใช่ไหม ใช่นะครับใช่นะอ่ะติ๊กถูกไปก่อน ติ๊กถูกไปก่อนอันนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำทุกตัวเลยนะ4ส่วน5 7ส่วน9แล้วก็9ส่วนด้วย10มาดูอีกตัวหนึ่งข้อที่4ข้อที่4 5ส่วน7เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะ7ส่วน8เป็นหรือยังเป็นแล้วมาดูอีกตัวหนึ่ง8ส่วน10อันนี้ใช้ตัวเลขตัดได้ไหมได้นะเอา2แล้วกันนะ2 2 2 4 8 4 2 4 8นะครับ2 5 10ตัดแล้วได้เป็น4ส่วน5ตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้4ส่วน5แสดงว่าข้อที่4ผิดหรือถูกข้อที่4ก็ผิดข้อที่อะไรข้อที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำมันก็คือข้อที่3นั่นเองนะตอบข้อที่3ข้อที่3โจทย์ถามว่าข้อใดไม่เท่ากับเศษส่วนในข้ออื่นจริงๆข้อนี้ทำได้หลายวิธีแต่วิธีที่ครูจะทำให้ดูก็คือครูจะใช้ตัวเลขเนี่ยตัดไปเรื่อยๆถ้ามันเท่ากันจริงมันจะได้ตัวเลขชุดเดียวกัน โอเคมาเริ่มต้นที่ ข้อที่1นะทุกคน ข้อที่1ก็คือ132ส่วนด้วย176นะมาลองตัดกันดูตัวนี้เราใช้ เลขอะไรตัดเอาเลข2ดีกว่าไหมเพราะว่าเป็นพื้นฐานเลย2 6 12เหลือเศษ1 2 6 12ได้66ใช่ปะ ข้างล่าง2 2 2อะไร2 8 16นะเหลือเศษ1 2อะไร2 8 16ได้เป็น88นะ ตรงนี้เราก็จะได้66ส่วนด้วย88อ่ะใช้เลขอะไรต่อครูเห็นแล้วว่าตัวเลขมันเหมือนกันใช่ไหมเราใช้เลข11ดีกว่า11 6 66 11 8 88เราก็จะได้6ส่วนด้วย8ตรงนี้ก็ใช้เลข2ดีกว่าเลข2 2 3 6 2 4 8สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมาลงอยู่ที่3ส่วน4อ่ะ วงกลมไว้นิดนึงว่าทุกตัวที่เท่ากันต้องมาลงอยู่ที่3ส่วน4นะเห็นไหมเราตัดให้กลายเป็นเศษส่วนอย่างต่ำและเราสามารถที่จะเช็คได้ว่า เศษส่วนชุดไหนที่มันเท่ากันบ้าง มาดูข้อที่2ข้อที่2ก็คือ54ส่วน72 54 ส่วน 72 เอา เลขอะไรดีเลข2ดีกว่าพื้นฐานเลย2 2 4เหลือเศษ1 2 74ได้27 2 3 6เหลือเศษ1 2 6 12ได้เป็น36ตรงนี้จะได้เป็น27ส่วนด้วย36จากนั้นเอาเลข3มา เลข3นะ3 9 27 3 1 3 3 2 6ได้เป็น9ส่วนด้วย12ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้ใช้เลข3 3 3 9 3 4 12สุดท้ายแล้วได้เป็น3ส่วนด้วย4ได้เป็น3ส่วนด้วย4ครูถามว่าข้อที่1กับข้อที่2เนี่ยเท่ากันไหมเท่ากันนะครับเท่ากันเพราะว่าอะไรเพราะว่า เศษส่วนอย่างต่ำของมันเนี่ย เท่ากันใช่ไหมได้3ส่วน4เท่ากันเราก็เช็คไปเรื่อยแล้วก็ดูว่าข้อไหนที่มันไม่ได้เท่ากับ3ส่วน4มาดูข้อที่3ข้อที่3ก็คือ36ส่วนด้วย48อ่ะตรงนี้ เอาเลขอะไรดี เอ๊ะถ้าเราท่องสูตรคูณแม่12ล่ะ12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48ยิ่งเราใช้ตัวเลขเยอะๆเนี่ยหารได้เนี่ยมันก็จะยิ่งไวใช่ไหมข้อนี้3ส่วน4เท่ากันไหมเท่ากันครูว่าข้อที่4เนี่ยไม่ใช่แน่นอนนะเรามาดูข้อที่4ข้อที่4ก็คือ30ส่วน45 30ส่วนด้วย45อ่ะตัวนี้เอา5ก่อนละกันนะ5ก่อนละกันนะ5 6 30 5 9 45ได้เป็น6ส่วนด้วย9จากนั้นใช้เลข3 3 2 6 3 3 9เราได้เป็น2ส่วน3 2ส่วน3เนี่ย2ส่วน3เนี่ยเท่ากับข้ออื่นไหม ไม่เท่านะครับไม่เท่านะข้อนี้สิ่งที่โจทย์เขาถามหาก็ถามหาว่าอะไรเศษส่วนในข้อใด นะครับ ข้อใดไม่เท่ากับเศษส่วนในข้ออื่นก็คือต้องเป็นข้อที่4นะ ข้อที่4ข้อที่4ไม่เท่ากับข้ออื่น ข้อที่ 4 ไม่เท่ากับข้ออื่นตอบเลข 4 ตัวนี้เลยนี่ มาดูข้อที่ 4 ตรงนี้นะข้อใดเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ถูกต้องเปรียบเทียบเศษส่วนนะ เราต้องเช็คทีละข้อมาดูข้อแรกนะครับข้อที่ 1 ข้อที่ 1ก็บอกว่า 5 ส่วนด้วย 9 ใช่ไหมกับอีกตัวหนึ่งก็คือ 5 ส่วนด้วย 6 เราใช้การคูณไขว้เราใช้การคูณไขว้นะคูณไขว้เลยปุ๊บแบบนี้ นะครับ5 6 30อันนี้ก็คูณไขว้ขึ้นมา5 9 45ครูถามว่าอะไรมากกว่าอะไรน้อยกว่า45ต้องมากกว่าใช่ปะ45ต้องมากกว่านี่ลองดูเครื่องหมายสิ มันเหมือนกันไหม มันเหมือนกันไหม มันไม่เหมือนกันนะครับแสดงว่าข้อที่1ผิดหรือถูกข้อที่1ผิด เช็คต่อเช็คต่อนะครับมาดูข้อที่2ข้อที่2ก็คูณไขว้เหมือนเดิม4ส่วน9กับอีกตัวหนึ่งก็คือ1ส่วนด้วย9ลองคูณไขว้ดูนะ9 4ได้36 9คูณ1ได้9นะครับอะไรมากกว่าแบบนี้นะ36มากกว่าใช่ไหมเช็คเครื่องหมาย เหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันข้อที่2ผิดหรือถูกข้อที่2ก็ผิดเนี่ยค่อยๆทำแบบนี้นะใจเย็นๆแล้วค่อยๆทำ ข้อที่3 4ส่วน12กับ1ส่วน4เขาบอกว่าเท่ากันนะลองคูณไขว้ดูเดี๋ยวรู้เรื่องเลย คูณไขว้4 4ได้เป็น16 12 1 12อะไรมากกว่า16มากกว่า16มากกว่าแต่เขาบอกว่ายังไงนะ เขาบอกว่าเท่ากันแสดงว่าข้อนี้ผิดหรือถูกข้อนี้ก็ผิดอีกเหมือนกัน ข้อสุดท้ายต้องถูกแน่เลยข้อที่4ข้อที่4เนี่ยเขาบอกว่า2เท่ากับ แป๊บหนึ่งเป็น4เป็น4 2ข้อที่4 2เท่ากับ16ส่วนด้วย8ข้อนี้ดูแล้วก็ไม่น่าจะยากนะไม่น่าจะยากนะนักเรียนลองดูตามครูแบบนี้นะ เรา ตัดนะใช้ เลข8ตัด8 1 8 8 2 16สรุปมันคือ2ส่วนด้วย1ถูกต้องปะ มันคือ2ส่วนด้วย1ซึ่งเราเขียนแบบนี้นะ2เท่ากับ2ส่วนด้วย1 2ส่วนด้วย1มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็มีค่าเป็น2นั่นเองถามว่าเท่ากันปะ เนี่ยไอ้2ตัวเนี้ยเท่ากันไหมเท่ากันข้อที่4เลยถูกหรือผิดข้อที่4เลยถูกนะตอบข้อที่4ทุกคน ข้อที่ 5 เศษส่วนชุดใดที่เรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะครับ ที่เรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะครับ ข้อนี้ มีอยู่หลายตัวเลยใช่ไหม แต่มันมีข้อสังเกตอยู่ ก็คือว่าชุดของตัวเลขเนี่ยเหมือนกันทุกตัวเลย2ส่วน3 3ส่วน5 3ส่วน4เนี่ย3ส่วน4 2ส่วน3 3ส่วน5เหมือนกันไหมชุดตัวเลขเหมือนกันเพียงแค่มันสลับที่กันเท่านั้น สลับที่กันเท่านั้นฉะนั้นเนี่ย เราก็เอาชุดตัวเลขเนี่ย เอามาเขียนนะครับมีตัวอะไรบ้างอ่ะยกมาเลยก็คือมี2ส่วน3 2ส่วน3อีกตัวหนึ่งก็คือ3ส่วน5ตัวสุดท้ายก็คือ3ส่วน4ถ้ามีหลายตัวจำได้ไหมครูใช้อะไรครูใช้คอรนอนะครับปรับตัวส่วนให้มันเท่ากันคอรนอนะครับคอรนออ่ะคอรนอคืออะไรนักเรียนลองดูนะ3 5 4มีเลขอะไรที่หารลงตัวไหมไม่มีเลยยกเว้น1ถ้าเป็นแบบนี้ที่ครูเคยสอนไปก็คือให้เอาตัวเลขมาคูณกันได้เลยเอา3คูณ5คูณกับ4 3คูณ5เป็นเท่าไหร่3คูณ5เป็น15 15คูณ4ได้เท่ากับ60คอรนอก็คือ60เราจะต้องปรับทุกตัวนะ ปรับทุกตัวนะให้มันกลายเป็นอะไรให้มันกลายเป็น60ตัวส่วนนะมาดูข้อแรกก่อนมาดูตัวแรกก่อนก็คือ2ส่วนด้วย3ทำยังไงให้กลายเป็น60คูณอะไรเข้าไป คูณ20ใช่ไหม คูณ20ใช่ไหมคูณทั้งเศษและส่วนเลยนะ เราจะได้เป็น40ส่วนด้วยอะไร6040ส่วนด้วย60เก็บตรงนี้เอาไว้ก่อนเก็บตรงนี้ไว้ก่อนนะครับตัวถัดมาก็คือ3ส่วนด้วย5นะครับเดี๋ยวขอเลื่อนนิดนึง นี่ ตัวถัดมาก็จะเป็น3ส่วนด้วย5อ่ะเอาอะไรคูณดีถึงจะกลายเป็น60ครูว่าต้องเป็นเลข12เอา12คูณทั้งเศษและส่วนเลยนะ อ่ะได้เป็น12คูณ3ได้36 12 5เป็น60เหลือตัวสุดท้ายก็คือ3ส่วน4 3ส่วน4คูณด้วยอะไร4คูณอะไรได้60 15ใช่ไหมแล้วเอา15คูณทั้งเศษและส่วนเลย15คูณทั้งเศษและส่วนเลย3คูณ15ได้เป็น45ข้างล่าง4คูณ15ได้เป็น60เราจะเห็นว่าตัวส่วนเนี่ยมันเท่ากันทุกตัวแล้วใช่ไหมก็คือเป็น60 60 60นะครับตัวไหน มากตัวไหนน้อย ข้อนี้ดูก่อนว่าโจทย์ให้หาอะไร โจทย์ให้เรียงลำดับจากมากไปหาน้อย เจอแบบนี้พยายามขีดเส้นใต้ไว้นิดนึงนะ จากมากไปหาน้อยนะครับ จากมากไปหาน้อย ตัวไหนมากที่สุดเราต้องพิจารณาที่ตัวเศษใช่ไหมเนี่ย3ตัวเนี้ย ตัวไหนมากที่สุดใส่หมายเลขเลยก็คืออันนี้คือหมายเลข1ถัดมานี่หมายเลข2แล้วก็หมายเลข3อยู่ตรงนี้ นะครับ หมายเลข3อยู่ตรงนี้ ครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเรียงกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียงกันนะครับอ่ะหมายเลข1ขึ้นมาก่อนก็คือ45ไหมอย่าใส่45นะ ใส่เป็น3ส่วนด้วย4นะครับ ใส่เป็น3ส่วนด้วย4นะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นหมายเลข2คือ2ส่วนด้วย3ตัวถัดมาอีกนะครับ ก็จะเป็น3ส่วนด้วย5นะครับ เป็น3ส่วนด้วย5โอเค นี่คือการเรียงจากอะไร เรียงจากมากไปหาน้อย เดี๋ยวเขียนระบุนิดนึงนะครับ เรียงจากมากไปหาน้อย เรียงจากมาก ไปน้อยนะครับ เรียงจากมากไปน้อย ได้แบบนี้เลยนะ ได้แบบนี้เลยนะ ตอบข้อไหน ขึ้นต้นด้วย3ส่วน4ก่อน ขึ้นต้นด้วย3ส่วน4นี่3ส่วน4 2ข้อนะ แล้วก็2ส่วน3 2ส่วน3คือนี้ แล้วก็ไล่มาเป็น3ส่วน5ตอบข้อที่2ตอบข้อที่2โอเค เรียบร้อยนะ มาดูโจทย์ข้อที่6กันทุกคน โจทย์ข้อที่6เนี่ยเป็นข้อสอบเข้าโรงเรียนสตรีวิทยา สิ่งที่โจทย์ถามหาคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามหาก็ถามว่าข้อใดถูกต้องนี่ ถูกต้องนะครับ เราต้องเช็คทีละข้อที่สำคัญ ตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยเกือบทั้งหมดนะไม่เหมือนกันเลย เราต้องมานั่งไล่ๆดูในทีละตัวเลขใช่ไหม ข้อนี้ครูจะใช้วิธีการเอาไปตั้งหารแล้วกัน ก็คือเปลี่ยนจากอะไร เปลี่ยนจากไอ้เจ้าเศษส่วนพวกนี้ใช่ไหมให้กลายเป็นทศนิยมอ่ะมาลองเริ่มต้นดูครูจะทำทีละข้อนะ ดูข้อที่1ก่อน ข้อที่1มีเลขอะไรบ้าง มี1ส่วน2 1ส่วน2ทำเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่ ใครรู้เนี่ยเห็นปุ๊บตอบได้ทันทีเลยใช่ไหมว่ามันคือ 0.5 มันคือ 0.5 ใช่ไหมแต่ถ้าใครไม่รู้ว่าต้องตั้งหารนะ ต้องตั้งหารนะอ่ะมาครูทำให้ดูทุกข้อเลยนะ เอา1ไปหารด้วย2นี่ตั้งแบบนี้นะทุกคน2หาร1ได้ไหม ไม่ได้ใส่0ถูกต้องปะแล้วก็ใส่จุดเติม0 2 5 10ได้แบบนี้นะลบกันได้0สรุปว่าได้ 0.5 ตัวแรกได้ 0.5 เหมือนกันปะ เหมือนกันใช่ไหมเหมือนกันมาดูตัวเลขตัวที่2ต่อก็คือ7ส่วน10 7ส่วน10เนี่ยถ้าใครรู้ตอบได้ทันทีว่ามันคืออะไร 0.7 0.7 ใครทำตรงนี้ไม่ได้นะ ครูอยากให้ไปดูเรื่องทศนิยม ไปดูเลยนะ ในบทการบวกลบคูณทศนิยม ตรงนี้ครูจะสอนเนี่ยแบบละเอียดเลยนะ ถ้าเอาแบบเร็วๆก็คือว่าตรงนี้ใช่ไหม มันเป็น 10 ถูกต้องปะเราเลื่อนจุดเข้าไป 1 ครั้ง ตรงนี้เราก็เลื่อนเข้าไป 1 ครั้ง แล้วก็ใส่จุดเอาไว้ มันก็จะกลายเป็น 0.7 นี่ โอเค อีกตัวเลขหนึ่งก็คือ 3 ส่วนอะไร 3 ส่วน 5 เขียนเลย 3 ส่วนด้วย 5 3 ส่วนด้วย 5 ได้เท่ากับเท่าไหร่ตรงนี้ตั้งหารนิดนึง เอา 3 แล้วก็หารด้วย 5 5 ไปหาร 3 ได้ไหมไม่ได้ใส่ 0 แล้วก็ใส่จุดเติม 0 5 6 30ลบกันเหลือ 0 มันคือ 0.6 0.6 สิ่งที่โจทย์ต้องการถามหาก็ถามว่าข้อใดถูกต้องใช่ไหม นักเรียน ถ้าเราจะเรียงนะเรียงจาก น้อยไปหามากแล้วกัน ตัวไหนคือตัวที่ 1 ตัวไหนคือตัวที่ 1 น้อยสุด ตัวไหนน้อยสุด อันนี้คือน้อยสุดใช่ปะ1 ถัดมา อันนี้ต้องเป็น 2 อันนี้ต้องเป็น 3 ถ้าเขียนก็เราก็จะเขียนได้ว่าตัวน้อยสุดก็คือ1ส่วน2แล้วก็ถัดมาก็คือ3ส่วน5ตัวที่ 2 นะ ถัดมาก็คือตัวที่ 3 ตรงนี้ก็จะเป็น7ส่วนด้วย10 นี่ต้องเรียงได้แบบนี้นะ แต่สิ่งที่โจทย์เขาเรียงมาให้ เห็นปะต่างกันไหม ต่างกันใช่ไหมมันสลับที่ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ใช่ปะ สลับที่กัน แสดงว่าข้อแรกผิดหรือข้อแรกถูก ข้อแรกผิดนะครับ ถัดมาเราก็จะทำแบบนี้เหมือนกันกับข้อที่2มาดูข้อที่ 2 หน้าถัดมาเลย ข้อที่ 2 มีตัวเลขอะไรบ้าง5ส่วน8 5ส่วน8ตัวแรกนะได้เท่าไหร่ตั้งหารเลยนะครับ เอา 8 ตั้งแล้วหารด้วย5 8 ตั้งแล้วหารด้วย 5 นะครับ แป๊บหนึ่งนั่นนี่ขึ้นไปนิดหนึ่งจะได้มีที่นะครับ หารได้ปะหารได้ไหม หารได้ไหม หลายคนบอกหารได้นักเรียนเห็นไหมใครที่คิดว่าใครที่ตอบว่าหารได้ไปเกณฑ์เนี่ยกำลังพลาดแล้วเพราะครูตั้งหารผิดใช่ไหมครูจะทดสอบแบบนี้นักเรียนเนี่ยบ่อยๆเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเกิดความมั่นใจอ่ะเกิดความมั่นใจในการทำไม่ใช่แบบหลงหลงลืมลืมปั้มปั้มเป๋อเป๋อจริงๆคณิตศาสตร์เนี่ยนะข้อดีของมันคืออะไรรู้ป่ะ ฝึกความรอบคอบฝึกความรอบคอบตั้งให้ถูกต้องตั้งแบบนี้ใช่ไหม นี่ ตั้งให้ถูกต้องแบบนี้ใช่ไหมเอา5ตั้งแล้วหารด้วย8นะโอเค8หาร5ได้ไหมไม่ได้ใส่0ใส่จุดเติม0นะ8อะไร8 6 48 ลบกันได้เป็น2นะแล้วเราก็ใส่0ได้เลย8 2 16นะครับลบเหลือ4เศษเป็น4แต่ครูคิดว่าเราใช้ทศนิยม2ตำแหน่งเนี่ยน่าจะเพียงพออ่ะได้เท่ากับ 0.62 ได้เป็น 0.62 นะ ถัดมาอีกตัวเลขหนึ่งก็คือ1ส่วน2 1ส่วน2เคยทำไปยัง เคยไปแล้วป่ะมันก็คือ 0.5 เขียนได้เลยเขียนได้เลย ตัวถัดมาก็จะเป็น3ส่วน8อ่ะ3ส่วนด้วย8ทำให้กลายเป็นทศนิยมตั้งหารเลยเอาเลขอะไรตั้งเอา3ตั้งและหารด้วย8แบบนี้นะ โอเคมาเริ่มต้นเลยนะครับ8หาร3ได้ไหมไม่ได้ใส่0ใส่จุดเติม0นะ8 3 24นะครับ8 3 24ลบกันอันนี้ได้เป็น6ใช่ไหมแล้วก็ใส่0 8อะไร8 7 56อ่ะลบอันนี้ได้เป็น4ถูกต้องปะ เหมือนเดิมครูจะเอาแค่ทศนิยมแค่2ตำแหน่งก็พอเพราะครูคิดว่ามันน่าจะเปรียบเทียบได้แล้วเราใช้แค่2ตำแหน่งก็พอตรงนี้ได้เป็น 0.37 แล้วเรามาดูว่าตัวไหนน้อยสุดตัวไหนน้อยสุดอ้าวหาให้ครูหน่อย ตัวที่น้อยสุดต้องเป็นนี่เลย 0.37 นี่คือหมายเลข1ตัวถัดมานี่หมายเลข2แล้วก็หมายเลข3ถ้าเราเรียงจากน้อยไปมากเราก็จะได้เป็นตัวแรกคือ3ส่วน8น้อยที่สุดใช่ไหม ถัดมาก็คือ1ส่วน2แล้วก็5ส่วน8เราไปเช็คว่าเหมือนกันไหม เราไปเช็คว่าเหมือนกันไหมตัวแรกเนี่ยเขาบอกว่าเป็น3ส่วน8แต่ว่าตัวแรกอันเนี้ยเริ่มมาก็อะไรเลย5ส่วน8เลยผิดปะล่ะผิดนะครับผิดใช่ไหมดูดีๆนะเวลาเช็คเนี่ยดูดีๆมันอยู่คนละหน้ากันอาจจะสลับกันไปสลับกันมาฉะนั้นดูดีๆข้อนี้ผิด หาต่อไหมหาต่อข้อที่3นะครับเอาชุดตัวเลขในข้อที่3เนี่ยมาเขียนอ่ะมาดูข้อที่3ข้อที่3มีตัวเลขอะไรมี2ส่วน5 2ส่วน5อ่ะมาเลย2ส่วน5อ่ะ5หาร2ได้ไหมไม่ได้ใส่0ใส่จุดเติม0 5 4 20ลบกันเป็น0ตัวนี้ได้เป็น 0.4 ได้แล้วตัวแรกค่อยๆคิดนะบางครั้งครูต้องยอมรับนะตัวเลขมันอาจจะเยอะนิดนึงกว่าจะคิดได้ข้อหนึ่งมันก็ใช้เวลาพอสมควรนะ ถัดมาคือ3ส่วนด้วย4อ่ะ3ส่วนด้วย4เอา3ตั้งและหารด้วย4 ทำไมตั้งห่างน่าเกลียดอย่างนี้ล่ะมา ใส่0ใส่จุดเติม0 4อะไร4 7 28ท่องสูตรคูณก็สำคัญนะท่องให้คล่องนะครับอันนี้2ใช่ไหมใส่0 4 5 20ลบกันได้0อันนี้เป็น 0.75 ได้ 0.75 อีกตัวหนึ่งก็คือ2ส่วน3 2ส่วน3นะ ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่เอา2ตั้งแล้วก็หารด้วย3 2ตั้งหารด้วย3ใส่0ใส่จุดเติม0 3 6 18ลบกันตอนนี้ได้2ได้2แล้วก็ใส่0ได้เลยใช่ไหมใส่0ได้เลย3อะไร3 6เหมือนกัน18อันนี้เหลือเศษแน่เลย ใช่ป่ะเหลือเศษ2ค่อย2อย่างนี้แหละค่อย2อย่างนี้แหละนะเหมือนที่ครูบอกว่าเราจะเอาแค่ทศนิยม2ตำแหน่งก็พอซึ่งมันก็ได้ 0.66 อันไหนน้อยสุดอันไหนน้อยสุดบอกหน่อย น้อยสุดก็น่าจะเป็นอันนี้ใช่ไหมนี่หมายเลข1ถัดมาอันนี้หมายเลข2แล้วก็อันนี้หมายเลข3นะครับเรียงนิดนึงก็คือ2ส่วน5 2ส่วน5นี่น้อยสุดใช่ป่ะแล้วก็2ส่วน3แล้วก็3ส่วน4แล้วเราก็ไปเปรียบเทียบนะ ตัวแรกมัน2ส่วน5แล้วก็2ส่วน3ใช่ป่ะ ตัวแรก2ส่วน5 2ส่วน5ใช่แต่2ส่วน3เนี่ยกับ3ส่วน4มันสลับกันแสดงว่าข้อที่3ก็ผิดอีกนะจริงๆอ่ะถ้าเจอแบบนี้นะที่มันต้องคิดเลขทุกข้อนะครูแนะนำนะให้เริ่มต้นคิดข้อที่4ก่อนเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ โจทย์จะเอาคำตอบไปไว้ในข้อที่4เพื่อให้เราเสียเวลาในการค่อยๆไล่เรียงหาทีละข้อทีละข้อฉะนั้นเนี่ยถ้าใคร ไม่มีเวลานะ <laughs> ไม่มีเวลานะไปทำข้อที่4ก่อนหรือถ้าไม่ใครไม่มีเวลาเวลาจะหมดแล้วต้องส่งแล้วเนี่ยกาข้อที่4ไปก่อนเลยไม่ก็ข้อที่4ก็ข้อที่3ลองกาไปก่อนนะดีกว่าเว้นว่างไว้ไม่ทำอะไรเลย เดี๋ยวเรามาดูข้อที่4ว่ามันเป็นไปตามที่โจทย์เขาต้องการไหม เดี๋ยวครูยกชุดตัวเลขตัวนี้มาคิดทีละตัวเลยนะ มาเลยข้อที่4ข้อที่4นะทุกคนก็มีตัวอะไรบ้างข้อที่4จริงๆอะนะ เราตอบได้เลยปะก็ตอบได้เลยนะคิด1ส่วน2มี1ส่วน2 1ส่วน2คืออะไรคือ 0.5 ถัดมาเดี๋ยวขอดูตัวเลขนิดนึง2ส่วน3เราเคยคิด2ส่วน3ไหม เคยคิดไหม ไม่เคยมีแต่3ส่วน2ใช่ปะ2ส่วน3ตัวถัดมาก็คือ2ส่วนด้วย3ได้เท่ากับเท่าไหร่เดี๋ยวเรามา คิดเลขกัน 2ส่วน3เอา2ตั้งหารด้วย3ใส่0ใส่จุดเติม0 3 5 15 3 6 18 3 6 18เหลือเศษ2ลบกันได้2นะใส่0 3 6 18เอ๊ะทำไมตัวเลขมันคุ้นๆเหมือนเราเคยคิดเลยเนี่ย เราเคยคิดนี่นา2ส่วน3ไหนบอกว่าไม่เคย แสดงว่าดูไม่รอบคอบ อันนี้ตอบ 0.66 0.66 อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น3ส่วน4 3ส่วน4เคยคิดหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูนิดนึงอาจจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเคยคิดด้วย 0.75 เรียงจากน้อยไปหามาก เรียงจากน้อยไปหามากชุดตัวเลขข้อที่4เนี่ยเราเคยคิดทุกข้อแล้วนะเรียงจากน้อยไปหามากอะไรน้อยสุดอันนี้1ข้อนี้นะน้อยสุดนะอันนี้1อันนี้2แล้วก็อันนี้3เรียงเลยเราจะได้เป็น1ส่วน2น้อยกว่า2ส่วน3น้อยกว่า3ส่วน4เหมือนข้อที่อะไรเหมือนข้อที่4เลยใช่ป่ะ เช็คตัวเลขดีๆนะเหมือนข้อที่4เลย ข้อนี้ตอบข้อที่4ทุกคนยาวนิดนึงนะแต่ก็ค่อยๆทำ